สองไอ้น้องเขาก็ได้นะ ขึ้นเลย เอาไปที่บล็อกกล้องลงปะเออไปนี่ โอเค สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแอร์ไซบุรีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบบ่าวแอร์ไซบุรีอยู่ที่ ตลาดไอ้จุดสูบโนนมิไซพี่น้องเมืองอาจสะพร พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็จะมาซื้อไอ้ฝากกระแตะไปให้ทาง ไอ้เอื้อยรจนาอีกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปก่อนๆเฮาอัน เป็นซื้อสังกะสีมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางทีมงานเฮาก็ มาเบิ่งฝากกระแตะอยู่ตลาดจุดสูบโนนมิไซพี่น้องเนาะ แพทย์เท่าไหร่ล่ะเนี่ย
เจ็ดสิบพัน
สวัสดีพันสวัสดีสวัสดี
สบายดีสบายดี
น้องหลานน้องหลานน้องหลาน
แม่นแม่นแม่น
หล่อวะ
หลอกว่าอ้ายเลย
หล่อไง
อันนี้ก็เต้าว่าแผ่นเจ็ดสิบพัน
เนี่ยไหน
แม่น
เฮ็ดจะไหนเอาจากแพทย์ดิ
คันเอาน้อยแล้วแม่นเพิ่นให้เจ็ดสิบห้าอันนี้ก็สิเอาสี่แผ่นน่ะนะ
เออ สีแพทย์เนาะ
เหลือเจ็ดสิบ
เราจะใช้ได้เนี่ยนะ
ได้หรอวะ
มันจะใช้ได้บ่วะ
เบิ่งรอเบิ่งก่อนอันนึง โยกมันติด
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ย่อได้อยู่ไส
มันลูกบอกเบิดได้แบบนี้
เอาบอเอาบอตัวนึงเอาบอตัวนี้
มันกี่ไร่บ่
เออตัวลุ่ม เบิ่งตัดถอยก่อนก่อนไปเอา เดี๋ยวเอาเอาพิงไว้กัน โอเคโอเค เดี๋ยวนะ ตั้งขากล้องก่อน
โอ้
มาพี่น้องเลยมาส่องไอ้น้องเขาก็ได้นะ ขึ้นเลย เอาไปที่บล็อกกล้องลงปะเออไปนี่ โอเค
อันนี้ก็ได้แล้วนี่
ได้เนาะโอเคโอเคโอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เนาะ
เจ้าพี่น้องเลย
เจอสองแล้วได้ปะเนี่ย
จะส่องวะ บอกใกล้ๆนะใกล้ๆเนาะใกล้ๆนะ เอาไปที่ก็ได้
ก็ได้ว่า ได้หรือว่าแบบนี้
ได้อยู่ได้อยู่ แพ้ดิ
รอบตลาดเป็นไง
เมื่อเราตลาดครับนี่นะ
แล้ว ไม่
โอเคพี่น้องไงเรียกเรา เอาไปไหน ปอเลย สองไอ้น้องเขาลงมาเพื่อเลย
แม่น กูเพื่อต่อท่า
เสียเอ้ย ลงมาจ่ายได้ เรียกอะไร จะได้วัด
โดย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สบายดีมาซื้อผ้ากระจาดให้นางสาวรจนาเพิ่นอีก
คือบทลงมายกถอย
โอ้ลืมนั่งตัดค้ลิปอยู่เมื่อกี้นี่
โอ สวัสดีสวัสดีอ๋อทำงานเด้อเลยนะ
โดยนั่งตัดคลิป
สบายดีเด้อพี่
โคตรเด้อ
โอ้เจ้ามือวะนี่
น้อง
นั่นนั่น
แม่นเบาลีเป็นสะพานบุญ
ขอบ ขอบขอบคุณที่ไว้วางใจเนาะ
อันนี้อันนี้ครับรถได้ยังลงมาย่อครับฝังละ
โดยเลยครับ
โอ้ขอโทษเลย
นี่นี่นี่
ครับน้องชายล่ะ เอาไปจ่ายเอง
เดี๋ยวจะให้น้อง
แนะนำเรียบร้อยแล้วได้เฮานะ
ไปเป็นสะพานบุญ
ให้น้องจ่ายบ่
อืมไปจ่ายปะ
สามแสนบ่
คนหล่ออ่ะ
สองแสนแปด
สี่จะชาแปดห้าพันนั่นเด้
ห้าพันเพิ่นบ่ได้ไล่
อาหารก็ซื้อดีโด้เลยเนาะ
เพิ่นลดเฮาเลยเด้
อ๋อ
เดี๋ยวเฮาอันไปจ่ายให้เวียดได้ไปบ่เฮาสองคนไปอาจจะเพิ่นขึ้นไปอยู่รถซะ
ไปไปไปจ่ายไป ไปไปไป ไปไป
ไปขึ้นรถฮะ
ขอโทษอ่ะ เดี๋ยวไปครับกล้องหลังก่อนพี่น้อง
คนนึงน่ะ
จักจักพันจักพันเนี่ยนะ
เจ๊ที่เออหกสิบ
สองแสนสิบพัน
มาไป
สองแสนสิบคือให้สามแสน
แม่นเออ เอาวันเกิด
อ๋อเหลือมาเนาะเหลือมาเนาะ
เฮ้ยเนาะ
เหลือมาเหลือมาพี่น้อง ตลาดจุดสุ่มนนท์ไม่ใช่พี่น้อง
แม่นบ่
ครั้งแรก
ตลาด
ที่ได้มา
เป็นครั้งแรกในชีวิตเฮาก็ได้
แม่นเนาะ
มาไกลป่านนี้ในประเทศลาว
โหดเลยเนาะ
นี่ขี่รถร้อยกว่ากิโลมาแต่บ้าน
ก็เลิกกันเลยเนาะตอนโอ้แต่ว่าของหลายนะอยู่แถวตลาดเนาะ
แม่น
แบบพวก
ไม่เครื่องอย่างนี้
หลายอย่าง
อ่า จะไปแบบสี่สี่สี่เจ็ดก็ หกสิบแปดที่
อืม
ใช่ใช่เออ
เราเราว่าสองแสนชิปเนาะโอ้สาดีใจดิดิ
แม่นบ่
เออ ถ้าก็ได้อันกับไรอัน
เออ เอ้ยเอ้ย
เติมน้ำมันแล้วเนาะ เอาโอเคไปไปพ่อกัน
ไปไป
อยู่เฮือนนั่นไอ้สาวรจนาเนาะพี่น้องเอ้ย ขับรถกันโอเคพี่น้องเอ้ยก็เฮาเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานก็ยังรอ ซัพพอร์ตอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อเอาไว้ใช้แต่เฮาไว้เด้
ไว้ไปไว้เตียงก่อนเนาะ
ไว้หั่นน่ะเดี๋ยวเพิ่นไว้กลัวเพิ่นมาน่ะกลัวเพิ่นก็เก็บ
ไว้แบบนี้เด็กน้อยตุ๊กตาละ
โอ้ครับ
ได้อยู่
นี่ลงพื้นรถตุ๊
ตุ๊กตาเด็กน้อยเลย
ฟ้าใส่น้ำหมอกเลย
เนาะ เอาฟ้าใส่น้ำหมอกเลยไอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ตู้นี่เรารับสามมื้อเพิ่นว่าจังเช้า
เอามาเอามา วันเนาะวัน กันเฮาได้ครับ
ยกยกทีละสองแล้วนะ เอาเบิดเลยก็ได้เอา
กันเฮาได้จับกล้องก็บ่ได้มีคนยอนะบัดนี้นะ
โทษ
ลาดง่ายเลย คุณหมูแห้งอันนี้กับตุย ไปที่รู้ว่าสบาย
สบายดีคุณโมมาโอ้ยงานบ่
สบายดีออกงานให้
โอ้
ดำกับบ้านนี้แหละเนาะ
ช่วยเหลือ
เป็นไง
สบายดีตัวพี่
ค่าจ้างจานโอให้เท่าไหร่นี่
ยังบ่ได้เคลียร์กับเพิ่นเลย
ยังเออเพิ่นยังบ่ได้ว่า
สบายดีสบายดีเอ้า
จ้างคุณหมูมานี่เท่าไหร่นี่เดียว
แม่นนายก
เอา
สิบพันสิบพันเท่ากับจักบาท
เป็นพนักงาน
แม่น
อะนะ
ชาวบ้าน
สามบาทกับลูลาได้นู้นเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จ้างคุณหมูชาวบ้านมา
จักแผ่นนะทาง
ยกเครื่องยกของนำพี่น้องเลยเนาะ
จักแผ่น
แน่
ก็บ่ว่ากันพอใจว่า
เพราะว่าเพิ่นมีอยู่แล้วมาว่าตัวเรื่อง
พอใจแฮงได้
มาเพิ่มเติม
เบิ่งกันวิธีของกันยูทูบเบอร์
สบายดีเด้อ
สวัสดีสวัสดี
เลยเลย
อันนี้ช่องใดนี่
อันนี้ช่องบอกไว้ซะแนว
เออบอกไว้เพิ่น
กับน้องรจนา
มัก
ไปไปไปขึ้นเทิงไปฮอดไปเฮาไป
เรื่องราวแจ้ง
ขึ้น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  แจ้งข่าวดีสะไพวันนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนสีเมือเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
ก่อนสิเมื่อแล้วฟังส่งอยู่นี่
ก่อนสีเมือ แม่นก่อนสีเมือ
เด้อไอ้ขึ้นไปโอ้ได้เชื่อไหมวะนุ่งเชื่อไหมวะน่ะ
รถถีบก็ได้มาพี่น้องเอ้ย
มาขึ้นไปแจ้งเรื่อยเพิ่นเลยไป
รถถีบก็ได้เนาะ
เดี๋ยวว่าโอลิขึ้นก่อน
ให้เขาละมัน
ไปไปขึ้นเด้อขึ้นขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเฮือนชานเจ้าของเฮือนชาน
เปิดพร้อมนะ ประตูเปิดขึ้นก่อน พร้อม
ถ้าผัวเพิ่นสิบ่ดีใจบ่นี่
ตาไป
แบบเซอร์ไพรส์ไปเลยนะคนบ่อนั่นน่ะเนาะสวัสดีสวัสดี
ใจนี่ก็พอเห็นไปละเด้
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย
บ่ดีใจแหละอึ้งแล้วแหละอ้าย
งับเข้าไปอีกลูก
อึ้งเลยบ่
โอ้ดีใจ
ผัวเพิ่นอึ้งเลยบ่บด
อึ้งเลย
บ่บอนบ่อยู่
บ่บดไปใส่อ๋อ
เรื่อย
โอ้ยทีมงานทำเลยเนาะ ทีมงานใหม่
เรื่องลูกคือข้อเบี้ยวเป็นไงมันเลย
มืดซุ่มแล้วยังบ่ได้เมื่อเนาะ ข้ามเติบเวลาห้าโมงแล้วเอา
นอนอยู่พี่แหละ
โดย
ว่ามาสว่างผลงานไผประกาศ
นำ ผลงานของพ่อที่ชื่อพาที่ที่ชื่อจังกะซีนั่นแหละเพราะว่าเบาลีว่าถ้าเงินเหลือ
เออ วัดมันเหลียวทุกที่ โดยพี่น้องเอ้ย
เงินเหลือเบาลีก็ ชื่อพากระจาดเลย
ต้องเอา มานั่งใกล้เพิ่นแน่จักเทื่อนึงเพราะว่าบ่ได้เคยออกกล้องกับเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเทื่อดังคือเพิ่น
เออ
<laughs> บ่ว่าดอกโอ้คนน้อยตื่นแล้วตัวนี่ เป็นไดเอ้ยเพิ่น ผัวเจ้ายังบ่ได้มาบ่
ยัง
ยังบ่ได้มา
จักโมงปกตินี่
โอ้จนค่ำพุ่นแล้วเบิ่งไผได้อ้ายเอ้ยม
โดย
อ๋อ
ื้อนี้นะ
ว่าง่ายไปแกวดเถียงย่าน
เออ แม่น
ไผไหม้เถียงเจ้าพ่อ
ย้าน แม่น
อ๋อ
โอ้
หมดมือพุ่นเลยไผฮอด
โดย
มันลามทั่วหมดอ้าย
บัดเพิ่นมาแล้วให้เพิ่นไว้สังกะสีไว้ผ้ากระจาดเองเนี่ยเด้อ แล้วคือกระปอกกระปูก็ให้ไว้ก็คักจนมื้อแต่เจ้าเฮ็ดพุ่นละ
เฮาเมียนล่ะฮะ
ได้หยังแหน่เว้าเจ้ามามอบมานี่
ผ้ากระจาดสังกะสีเหล็กตะปูแล้วก็เครื่องมือสร้าง
อ๋อ
ครบสูตร
ครบ ครบนะเครื่องเกี่ยวกับมุงเฮือนเนาะ
โดย โดยถือว่าครบสูตรแล้ว
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดมานี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเด้
โดยเฮาได้ดำเนินแล้ว
ถ้าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นอาจสิได้หาซอกสร้างมาก็เป็นไปได้เนาะ
โดยเว้าบ่สร้างไหนนั่นก็ได้เพราะว่าเฮาถามเพิ่นแล้วเด้ทางด้านพ่อเพิ่นก็ฝากเงินมาก็งบมันก็จำกัดแหละเพราะว่าได้แต่ซื้อของเราบอกแล้วว่าได้แต่ซื้อของเด้อพอได้เพราะว่าจ้างสร้างก็ย้านมันแพงแน่เพิ่นบ่เฮ็ดเองได้เฮาก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อ แม่น
คนเฮาต้อง
โอ้ยมีแต่มีแต่เอาในลงแบบน่ากติได้
แม่น
บ่แม่นสิท่าแต่ความช่วยเหลือเนาะ
ต้องมีความ ความพยายามอ้ายเอ้ยเฮาก็บอกผัวอยู่เฮาก็ได้
โดย
เวลาอันเวลาเฮ็ดแล้วเจ้าก็เอาลูกน้อยน่ะไปนอนอยู่เรือนแม่เฒ่าก็ได้
เฮา แม่นอ้าย
เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลาเฮาก็ปั่นเพิ่นกินอยู่เด้
โดย
เพิ่นก็แพงหลานอยู่
โอ้ยเฮามั่งเฮามั่งมันก็บ่กี่ชั่วโมง
บ่าววัดที่เขามานั่งกล้องมานี่บ่าววัดยิ้มได้เพราะว่าดีใจนำเอื้อยเพิ่น
มันเป็นไดเอ้ยรู้สึกดีใจอยู่บ่นี่
ดีใจจน
เว้าออกจากหัวใจโลดได้กับข่อย
จนเว้าบ่ออกพุ่นแหละอ้ายเอ้ยเฮาได้
อึ้งไปเลยบ่
แม่น
อึ้ง
มื้อนี้เป็นได้หลายอย่างแน่ได้รถถีบแน่ได้
ได้ปลานิลพร้อม
เครื่องแน่แม่นเฮาก็กินแล้ว
แบบเซอร์ไพรส์ทีละอย่างทีละอย่างเนาะ
อ๋อ
แม่นอ้ายเอ้ยเฮาก็ดีใจ
สะใภ้บอกทีละอันละอันจนค่ำนะเนาะ
จนค่ำมาบ่ได้
โดย
จะได้กันค่ำมืด
ได้เชื่อได้เชื่อได้ช่างแน่เฮาก็
อ๋อ
พอได้ใจ
เป็นหยังเป็นหยังจังเฮ็ดแนวนี้เพราะว่ามันหลายคนหั้นนะ
อะไรเป็นไง
หลายคนช่วยเหลือเข้ามา ก็เลยได้บอกทีละคลิปละคลิปถ้ารวมกันแล้วมันสิบ่ฮู้ว่า
สับสนเนาะ
แม่มันสิบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเอามาให้ เนาะ ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหยังมากกว่านี้ดอกพี่น้องเอ้ย
เลยเลยเก่งอะไรบ่บอสนี่
อันนี้
มีแต่นั่นเนาะบ่ว่ามีแต่
เนาะสุดยอด
โดย
เฮามีช่องทางการติดต่อเพิ่นเนาะเวลาเพิ่นมาเพิ่นน่ะเฮาสิได้มาบัดนี้มาถ่ายมาหยังมาช่วยบัดนี้นะ
ถ้าอยากติดต่อนี่ต้อง
หลานเรามีหลานบ่พวกลูกหลานเจ้ามีพวกโทรศัพท์บ่
เฮ็ดแนวใด
มีหลาย
เออแล้วเอาพวกการติดต่อเนาะ
อ๋อ แล้วจึงเอาหลังไมค์เนาะแม่น
แม่นแล้วเอาหลังไมค์ให้ติดต่อเวลาเพิ่นมากเพิ่นหยังนะ
โดย
เดี๋ยวจะให้ป้าบอยติดต่อก็ได้
โดยเพราะว่าเพิ่นเก่งเนาะ
เนาะแม่น
<laughs> โดย
เพิ่นเก่งด้านการติดต่อแบบโทรศัพท์นะพี่น้องเพิ่นชำนาญว่าซั่นซะ
โดย ก็นับถือเนาะ
โดย
สุดยอด
แล้วอันนั้นเด้เฮ็ดนี่เจ้าเองบ่สิเป็นคนเฮ็ดกับผัว
ต้องช่วยกันนั่นแหละอ้าย เฮาก็ย่อชาชีแล้วแบบผู้ตอก
มีแต่ ว่าอั่นเวลาเฮ็ดนี่ต้องย้ายขึ้นไปอยู่เรือนแม่ย่าก่อนเด้อ
บ่ได้ย้ายละอ้าย
ว่า บ่
วางเทื่อละด้านบ่
เอาเทื่อนี้ลงก่อน
ย้านไม้ตกถูกเด็กน้อยนะบอกว่าว่า
แล้วก็บ่ให้ตอนเฮ็ดก็บ่กลางเว้นเนาะบัดนี้
แม่น เฮาก็ต้องเอาลูกขึ้นไปพุ่นแหละ
เครื่องเว้น
โดย
แล้วว่าตอนเฮ็ดตอนนั้นก็สิย้ายไปเพื่องใกล้ๆนี่โอ้ย้านได้เนาะ
เอา
อันนี้ก็บ่แม่นว่าทีมงานเฮาสิปะได้พี่น้องเอ้ยถ้าทีมงานเฮามาพบมาพ้อเฮาก็สิได้ช่วยเพิ่นอยู่
อยู่พังนี้ก่อนเฮาก็ได้
แม่นแม่น
บ่แม่นได้สิเปิดอัดลาดโลดเนาะ
จะมาช่วยคือเก่านั่นแหละเนาะ
แม่นนั่นแหละถ้าเฮาจะเอาช่องทางการติดต่อไว้นะเมื่อใดเพิ่นมาก
บ่บอสยังบ่ฮู้ได้ว่าแม่นไผเป็นผู้อั่นให้ซื้อสังกะสีนี่
ผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเพิ่นเป็นคนลาวคือกัน
อ๋อเราบ่ฮู้ชื่อเพิ่น
โดย
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้บอกแล้วว่าไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเว้าอีหลีสิตั้งกล้องแล้วโทรหาเพิ่นหรือว่าเว้าชื่อเพิ่นเทื่อเพราะว่าเว้าอีหลีก็บ่ได้ช่างถามเพิ่นหั้นน่ะชื่อแต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่ใจดีนั่นแหละเพิ่นจัง
อ๋อ
ช่วยเนาะ
ช่วยมาเพราะว่าเพิ่นเห็นเฮือนชาวรจนาฮู้กระปอกของป้องนั่นน่ะย้านกลางค่ำกลางคืนแล้วมันฝนตกแล้วเพราะบ่มีหวังหลบฝนว่าซั่นซะ
โดยย้อนอีหลีว่าโอรอมนี่เนาะ
โดยตึงบ่
เพิ่นที่เพิ่นไว้วางใจเพิ่นว่าโอมาเนาะ
โดย อันนี้ก็ต้องพบความยากลำบากอยู่เวลาเฮาเฮ็ดภารกิจก็เพราะว่าด้วยเบาลี่นี่ก็บ่เว้าไงบ่มีรถใหญ่แน่รถใหญ่ก็มีอยู่รถใหญ่รถน้อยๆนะใหญ่น้อย
โดย รถเก๋งเนาะ
ด้วยก็เลยบรรทุก
มีรถเก๋งก็เลยแก้บ่ได้
บรรทุกบ่ได้เบาลี่ก็เลยคิดว่าสิมาเอารถไถคนอยู่นี้จ้างเพิ่นให้เพิ่นไปแก้จังซี่ให้แต่ว่ามาแล้วมันบ่มี
ใน มื้อก่อนน่ะบ่
โดยบ่มีก็เลยได้ยกเลิกไปแล้วก็เลยได้ติดต่อหาทางด้านบ่าวแอเป็นธุระให้พี่น้องเอ้ยบ่าวแอเพิ่นก็ใจบุญสุนทานอีหลีนี่เด้พี่น้องเนาะ
ชุดหล่อเด้
โดย
หน้าตาก็โล่เรา
อ่ะย่องนี่ล่ะ
แม่น
โอ้เมื่อยเด้
เว้า เว้าง่ายๆทีมงานมีหยังช่วยกันอยู่แล้วนะพี่น้อง
แม่น
ผู้เพิ่นมีเพิ่นก็ช่วยเฮา
เป็นไดค่ำบ่เพิ่นมาผัวเจ้า
ค่ำมื้อละอ้าย
อ๋อแล้วเพิ่นรู้อยู่บ่ว่าบัดนี้ทางยูทูบเบอร์สิเอา
ฮู้อยู่เฮาบอกอยู่
ของมามอบ อ๋อ
เฮาไปบ่มีเวลาว่างไป เขาเว้านำเฮานี่นะ เออ เฮาสิท่าเอาอยู่ดอก เฮาก็
อ๋อ
ท่าเอานำอ้ายนี่
เว้าง่ายๆเพิ่นเพิ่นจำเป็นอีหลีเพิ่นจังไปเผาเถียง
แม่น
ปลูกเถียงใหม่ก็บ่ง่ายอีกแม่นบ่
แม่น
อืม โดยโดยโดย
เอาไปกินน้ำบ่ทางทีมงานเฮาก็ได้
โดย
เรื่องอยู่น้ำ
ก็ดีใจเนาะมื้อนี้
ก็ถือว่า ดีใจน้ำเพิ่นเดี๋ยวที่ให้บ่าวบอสพาเพิ่นขอบคุณขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีอยู่เมืองนอก
ขอบคุณเป็นหม้อบ่บ่
โดยให้บ่าวบอสเป็นผู้
บ่เป็นก็
เป็น
เด้อ
เฮียนแล้วเจ้าเนาะ
ผู้พาเว้าเนาะ
เรียนบ่
เป็นผู้พาเว้าก็นั่ง
เออเจ้าจะเป็น
พาเว้าเด้อ
ในหน้า
บ่ว่าก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดนะทางทีมงานได้กันนี่ก็ขออภัยนำหลายๆได้ถ้าเว้าอันใดบ่เหมาะสมเนาะ
โดย โดยนมมือเด้อพาเพิ่นนมมือเด้อ บ่าวบอสพาเพิ่นนมมือเด้อ
พากันมือ
โดย มึงเด้อนมมือเด้อแม่รจนาเด้อ
เจ้าก็นบ
นมมือได้ไหมเจ้าอะ
เจ้าก็นบแล้วเออ
หมอบอกเพิ่นแล้วจังสินบน้ำหลัง
อ๋อ โดยโดยเจ้าว่าเจ้านบ
บ่นบคือกันแต่ว่า อ่ะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณ
ขอขอบบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่อยู่ต่างประเทศ
ที่อยู่ต่างประเทศ
ที่บ่จักชื่อจักเสียงเพิ่นหั้นล่ะ
ที่บ่รู้จักชื่อจักเสียงเพิ่นนั่นละ
อ่าที่ได้อัน ช่วยเหลือ
ที่ได้ช่วยเหลือ
ผู้ค้าเข้ามาในมื้อนี้
ผู้ข้าที่เข้ามาในมื้อนี้
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
สาธุมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
เดี๋ยวบ่าวโอลี่สิสต็อปกล้องไว้ก่อนล่ะสิเปิดอัน รูปให้เบิ่งกันจัน ถ่ายอย่างนั้นเนาะ
โดยให้ทิปให้
ให้ทีมงานเบิ่ง
ถ้าไปจะเบิ่งรูปต้องเบิ่งช่องใดก็ได้เนาะ อาจจะต้องเบิ่งรูปด้วยเห็นรูปแจ้ง
เด้ๆได้แล้วนี่
อ๋อได้แล้วบ่
นี่ให้เบาแอร์นี่เด้อพี่น้อง หล่อได้นี่ เพิ่นเป็นพ่อใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกพุ่นละ
ไอ้รจนาเพิ่นเนี่ย
นี่เด้อใครอยากจะนะ เฮาบ่ได้รู้ชื่อเพิ่นใดแต่ว่าเฮามีแต่รูปเพิ่น
อ๋อ
เฮาก็บ่ได้สร้างถามเนาะ อ๋ออ่ะถือว่าเห็นแล้วเบาลี่สิถ่ายต่อก่อนพี่น้องมีโทรศัพท์หน่วยเดียวไมค์ก็บ่มี เบาลี่จนอีหลี
เอาเอาอวยพรต่อ
ฮะยังบ่ได้แล้วบ่แค่นี้
ยังบ่แล้ว
เอาต่อเนาะ
โดย
มีแต่ว่าขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวเบิ่งรูปแล้ว
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
<laughs> บ่ว่าก็เว้าบ่ค่อยเก่งมีแต่ว่าให้เพิ่นสุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุพันๆปีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ขอให้อายุพัน้
โอ
เฮงๆรวยๆเนาะเฮงๆรวย
พันปีเด้อพ่อใหญ่เด้อ
โดย
พ่อคือหนังจีนก็ดอกบ่บอสเนาะ
โดยสาธุ
สา
อ่ะ
นะ ก็ถือว่าได้จัดจัดให้ตามคำ
ก็
คำอัน บอกของเพิ่นว่าจะได้เฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเฮาก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ให้จบให้รอด
โดย แม่
เนาะ
ก็ขอบคุณเพิ่นทางทีมงานเฮาก็ที่ไว้วางใจเนาะ
แล้วก็ ให้ งานเฮาเด้นี่งานสะพานบุญนี่เนาะ
โดย ถ้าเพิ่นบ่มอบหมายให้เฮาก็คือบ่ได้งานหั้นนะเพิ่นก็ ใจดีหั้นล่ะสรุปแล้วก็เนาะ
เลย
มีเงินมีคำพอเหลือใช้เหลือจ่ายหรือว่ามีน้ำใจ ก็สามารถติดต่อทางทีมงานเข้ามาได้คือกันเพราะว่ามันยังมีอีกหลายครอบครัวที่
ทุกอย่างปากหมอง
ทุกข์ยากเนาะลำบากก็ว่าแม่น ที่อึดข้าวอึดน้ำก็หลายพี่น้องเอ้ยแต่ก็ ทางทีมงานเฮาก็เบิ่งบ่ทั่วถึงปานใดเพราะว่าถ้า แบบว่า
นบเลย
โอ้ยระวังเราคม คนน้อย
จังไดเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางทีมงานเราก็ได้มอบของเป็นที่เรียบร้อยเนาะมอบผ้ากระจาดไว้ สี่แผ่นเนาะไว้รอเพิ่นมากแล้วก็ทีมงานเราก็สิได้ขึ้นมาเบิ่งอีกพี่น้องแล้วก็สิได้ขึ้นมาซอย เหลือเพิ่นเนาะพี่น้องนะว่า ถ้าว่าเฮาได้ขึ้นมาพี่น้องเนาะเราทางทีมงานเราก็จะได้เอาช่องทางการติดต่อไว้พี่น้องเนาะว่า ให้เพิ่นโทรหาเมื่อใดเพิ่นมากเพิ่นจะเอาก็สิได้มาถ่ายคลิปให้อัปเดต ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีก็สิบ่ว่าหลายอย่างเนาะมันก็อากาศร้อนแฮแล้วก็ทั้งจักควันจักแบบเพิ่นจูดป่าจูดหยังพี่น้องเอ้ย แตกบ่ลงบ่ลาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านแต่มันไว้เฮือนไม้ซานเพิ่นพี่น้องเพราะว่าบ้านนี้มันอยู่ใกล้ปื้นใกล้ป่าใกล้หยังพี่น้องเนาะแม่นนะก่อไผ่ก่อหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมันอันตรายบัดนี้เนาะ คือแบบมันเป็นแบบประเพณีเพิ่นอะไรพี่น้องเอ้ยแบบจุดป่าจุดหยังปีนึงก็ต้องจุด ให้มันแปลนมันหยังบ่ได้จังไดพี่น้องเนาะจุดควันห่มมโนอยู่แท้จริงมันก็ร้อนพอแห้งอยู่แล้วพี่น้องเนาะ แม่ก็เว้านอกเรื่องนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีก็สิได้ขอตัวจบคลิปลาพ่อพี่น้องไปก่อนเนาะไว้พ้อกันมื้อเพิ่นนั่นเฮ็ด มั่งหลังคาแล้วสิมาเบิ่งพี่น้องเนาะถ้าบ่บ่แอบ่ได้มาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเนาะถ้าบางทีไปก็บ่ได้ค่อยว่างนะบางทีก็สิไปส่งของไอ้จาก การไปเฮ็ดธุรกิจของตัวเองเนาะก็สิได้ไปส่งของที่ทางไปรษณีย์พี่น้องเนาะก็ถ้าบ่ได้มาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มาก็เบิ่งทีมทางช่องทางเขาบ่โอก็ได้พี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีก็จะได้ขอตัวจบคลิปลาไปพี่น้องไปก่อนแล้วตอนนี้มันก็สี่โมงห้าโมงแล้วแหวสิได้กลับบ้านเนาะว่าไปกลับนี่ก็ไกลหลายร้อยกิโลเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเกือบสองร้อยไปแล้วไปกลับพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปไซบุรีต้องขอกล่าวมาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสินบมือเดียวเนาะเพราะว่ามือหนึงก็จับขากล้องพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย